เหมือนอย่างในครั้งพุทธเจ้านั่นนะคนที่มีบุญแตกกุศลแต่หนหลังมาหน,นส่งนั้นมีอยู่เยอะแยะเลยทีเดียวที่เป็นผู้เจริญรุ่งเรืองด้วยลาบจดสนเสริญตลอดถึงได้บรรลุอริยสัจธรรมขั้นต้นเช่น,เป,นเป็นพระโสดาบัน แต่ก็ยังครองเรือนอยู่หมู่ี้มีอยู่มากมายทีเดียวแต่ครั้งพระพุทธเจ้านั่นนะอย่างว่าเรื่องไม่น่าเชื่อก็มีคนใช้ของเศรษฐีอยู่ในกรุงราชคฤห์นั่นครอบครัวหนึ่งผัวกับเมียกับลูกสาวคนหนึ่งก็ไปรับจ้างไถนาให้เศรษฐีอันอันฝ่ายผัวนั้น ผู้เมียนั่นเด็ดทำหุงหาอาหารตอนเช้าเราก็เอาไปส่งเข้าให้สามีแล้วประทานกันอย่างนี้เป็นประจำมาทุกปีทุกปีมาคราวนี้ปีที่จะได้ร่ำรวยจะได้เป็นเศรษฐีนั้นบังเอิญท่านพระสารีบุตรเข้าในโลดสมาบัติอยู่ได้เจ็ดวัน เมื่อออกจากนิโรดสมาบัติแล้วท่านก็พิจารณาดูว่าใครหนอที่ท่านควรจะสงเคราะห์ให้เขาได้รับผลบุญในปัจจุบันนี้เมื่อท่านพิจารณาไปก็อครอบครัวนี่แหละครอบครัวคนใช้ของเศรษฐีนี่ก็ไปต้องขายยานของท่านท่านพิจาณาเห็นว่าเออ คนเหล่านี้เขามีบุญมาแต่ก่อนแต่ว่ามันก็มีกรรมอันหนึ่งมาปิดบังไว้เนี่ยคนเรามันทำทั้งดีทั้งชั่วตอนที่มอเป็นคนใช้เขาอยู่นั่นเยบักกรรมชั่วที่ผู้นั้นทำไว้มันมาให้ผลวันนี้กรรมชั่วที่มันให้ผลให้เป็นคนใช้เขานั่นมันจวนจะหมดลงอยู่แล้วมันก็เลยไปต้องไขายานของพรภาสาริบุตรเทรดเจ้า เนื่องจากท่านออกจากในโรธสมาบัติมาใหม่ๆเมื่อท่านรู้ว่าครอบครัวนี้แหละจะเป็นผู้มีบุญเอราจะได้สงเคราะห์รุ่งเช้ามาท่านก็เกียนตัวภายบาทเดินออกไปทุ่งนานูาน่นพอเดินไปไปถึงนาของเศรษฐีที่ คนชาไถอยู่นั่นหละท่านก็ไปยืนอยู่ใกล้พุ่มไม้ใกล้กับนาใกล้กับชายคนนั้นไถนาอยู่ชายคนนั้นก็นนึกเอ๊ะท่านก็ผู้เป็นเจ้านี่มายืนอยู่ทําไมนอยู่นี่ฉะลอยว่าท่านต้องการไม่สีฟันหรือไงหยุดควายแล้วก็ไปตัดเอาไม้อยู่ที่จมปลูกนั่นนะ เอามาทุบทุบทุบให้เป็นฟอยอ่อนอ่อนดีแล้วก็เอาถวายท่านหาน้ํามาถวายให้ท่านล้างปากท่านก็รับเอาน้ํารับเอาไม้สีฟันแล้วก็ถูฟันล้างปากเสร็จแล้วท่านก็เดินย้อนกลับเข้าไปในเมืองในขณะนั้นภรรยาของไอ้ชายคนนั้นนําอาหารจะมาให้สามี รับประทานพอไปเห็นพระสารีบุตรเข้าก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสขึ้นเมื่อเราพบท่านแต่ก่อนนะเราก็ไม่มีไทยาทานมาวันนี้เราพบท่านเรามีไทยทานนะเ,เราจะเอาอาหารที่ให้สามีรับประทานนี่ใส่บาตรให้พระผู้เป็เจ้านี่เดี๋ยวเราจะกลับไปทำอามาใหม่ว่างั้นเราคิดอย่างนี้แล้วก็เอาอาหารนั้นใส่บาตรให้ท่านจนหมดเลย ท่านก็ให้ล่าให้พรเสร็จแล้วท่านก็เดินกลับไปสู่วัดแล้วส่วนหญิงคนนั้นก็กลับบ้านไปทำอาหารฝ่ายสามีนั่นไถนาไปมาได้เวลาแล้วก็ปลดควายออกปล่อยใกินหญ้าตัวเองก็ไปนั่งคอยอยู่ห้างนานั่งคอยภรรยาอยู่ วันวันนั่นรู้สึกว่านานกลัวทุกวันที่นี่สามีก็นั่งคอยอยู่พอภรรยานำอาหารไปถึงภรรยาก็รีบเตือนสามีก่อนกลัวว่าสามีจะโกรธเข้าใจผิดไปวันนี้นะฉันมาช้าคุณพี่อย่าโกรธนะให้อดทนไว้ก่อนฉันจะพูดให้ฟังหัวเน,น เมือว่าฉันนำอาหารออกจากบ้านมามาพบธรรมสารีบุตรอยู่ที่ทุ่งนา,งนาก็ได้เกิดศรัทธาขึ้นเลน้อมอาหารนั้นใส่บาตรใ้ท่านหมดแล้วก็กลับไปทำมาใหม่เพราะฉะนั้นมันจึงสายหวังงั้นฝ่ายสามีนั่นแทนที่จะโกรธภรรยาไม่โกรธเออถ้ายอย่างนั้นเป็นอันว่าเราก็ได้ทําบุญร่วมกันนะวะันนี้นะท่านท่านมายืนอยู่ที่นี้ ที่จอมปวกเนี่ยที่ใกล้จอมปวนี่ฉันก็ได้ถวายนะ้ําถวายไม้สีฟันในท่านสลํลัะล้างปากว่า,างั้นอืมอ่าต่างคนต่างเราก็ได้ทําบุญกับท่านด้วยการกะขออนุโมทนาสาธุบุญกุศลซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างกะอนุโมทนาบุญกุศลซึ่งกันและกัน ายสามีก็รับประทานอาหารนั่นไปเสร็จแล้วเหนื่อยก็เลยนอนพักผ่อนไปอยู่ชั่วระยะหนึ่งก็ตื่นขึ้นมาลืมตาไปทางไอ้ไ่นาที่ไถมือเช้านี่นั่นปรากฏว่าก้อนขี้ไถนั่นเหลืองเหมือนทองคำเลยทีนี่ก็เลยถามเมียเอ๊ะทำไมนี่ห ตาฉันมันฝ้าฟางหรือไงอะ่ะทำไมฉันมองไปที่ก้อนขี้ไถที่นาที่ไถมือเช้านี่นะมันทำไมมันเหลือเหมือนทองคำอะ่ะเธอลองมองดูสิเป็นยังไงบ้างฝ่ายพระรยามองไปก็เห็นเป็นทองคำเหมือนกันออเออนี่ฉันก็เห็นเป็นทองคำเหมือนกันนะอา้าวท่านเราไปดูอะ่ะจะเป็นยังไงอะ่ะ ก็ไปดูกันพอไปถึงที่นั้นแล้วหยิบเอาก้อนใดก้อนหนึ่งมาดูก็เป็นทองคําจริงๆตกลงว่าก้อนขี้ไถที่ไถวันนั้นเป็นทองคําหมดเลยอึกษากันเราจะทํำยังไงบบบนี้เออถ้าเราจะต้องอาศัยพระราชาไม่เช่นนั้นแล้วจะถูกคนมาแย่งชิงเอาไปหมดแล้วสมบัติเหล่านี้ว่างั้น ก็เลยชวนกันเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมิสารไปกราบทูใ้ทรงรับพระเจ้าพิมิสานก็ทรงรับสั่งให้นำเกวียนห้าร้อยเล่มออกไปสู่ทุ่งนาแล้วก็ให้คนงานไปเก็บก้อนขี้ไถนั้นใส่เกวียนของใครของเราบรันี้คนคนที่ไปเก็บก้อนขี้ไถขึ้นใส่เกวียนนั่นน่ะ ถ้าไปนึกว่าก้อนนี้เราจะเอาวันนี้ก็เอาใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงบ้างที่ไหนได้พอออกมาดูเป็นก้อนดินธรรมดา,ดมาเนนั่นแหละคนไม่มีบุญนะถ้าเอาโยนวางลงไว้วก,กับหมู่วันนั้นเกิดเป็นทองคําขึ้นถ้าหยิบออกมาใส่กระเป๋าเป็นดินดอ,อนี่แหละ เลยตกลงว่าคนเหล่านั้นจะไปโกงเอาสมบัติของเพื่อนไม่ได้สักคนเดียวเพราะว่าไม่ใช่บุญของตนบุญของของเพื่อนต่างหากแต่ตกลงว่าก็ต้องขนเอาทองคำอนั้นบรรทุกเวียนตั้ง500ห้าร้อยเล่มไม่ทราบจะมากน้อยขนาดไหนอะเอาไปไปกองไว้หน้าพระลานหลวงของพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารก็ให้เจ้าหน้าที่ไปประกาศ เปล่าร้องให้พวกเศรษฐีทั้งหลายมาชุมนุมกันห้มาประชุมกันแล้วพระเจ้าวิมสานก็ถามว่าในเมืองราชคฤห์เนี่ยมีเศรษฐีคนไหนบ้างที่มีทรัพย์เท่านี้หรือว่ามากกว่านี้มีไหมวใครๆก็บอกว่าไม่มีอืไม่มีใครจะมีทรัพย์สมบัติมากอันนี้ไม่มีเลยในเมืองราชคฤห์อืมถ้าอย่างนั้น เราก็จะตั้งให้เขาเป็นมหาเศรษฐีก,ก,ก็เลยให้ให้ตราตั้งเป็นมหาเศรษฐีเลยลก็มีบ้านร้างอยู่หลังหนึ่งอยู่แห่งหนึ่งในกรุงนั้นพระเจ้าวิมิสาลก็ทรงประทานให้ไปสร้างปราสาทอยู่บ้านร้างหลังนั้นก็เลยได้เป็นมหาเศรษฐีจากคนร,าารับจ้างเขา แต่สมัยนั้เขาเรียกว่าทาสาทาสีผู้ชายเป็นทาสผู้หญิงเป็นทาสีกลายมาเป็นมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่นั่นยังไม่พออา้าสามพ่อลูกชวนกันไปทำบุญถวายทานแล้วฟังเทศพระพุทธเจ้าองค์แสดงธรรมจบลงสามพ่อลูกได้บรรลุโสดาบันทั้งหมดเลยอื นี่แหละตกลงว่าคนทั้งสามคนนั้นเลยได้สมบูรณ์ได้ร่ำรวยทั้งโลกิยทรัพย์โลกุตระทรัพย์ไปพร้อมกันเลยเออนี่แหละถ้าว่าโดยเหตุผลแล้วหมายความว่าสองผัวเมียกับลูกสาวนั่น แต่เข้าใจว่าเขาคงมีศีลห้าเขาคงไม่ทำบาปคนเหล่านั้นเพราะว่ารับจ้างเศรษฐีคนแต่ก่อนมันซื่อสัตว์ผู้ซื่อสัตว์ก็มีผู้คดก็มีอย่างว่านั่นนหละคนผู้นี้คนครอบครัวนี้องจะเป็นคนซื่อสัตว์เรารจ้างเศรษฐีเศรษฐีให้รางวัลเท่าไรก็ใช้จ่ายไปเท่านั้น ไปอย่างนั้นเขาก็มีอาชีพบริสุทธิ์คือไม่ทําบาปไม่ช่อไม่โกงไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรหมู่นั้นเย่ยดีนั้นจะว่าไปต้องขายยานของพระสาริบุตรเพราะเขาเป็นผู้มีศีลมีธรรมแล้วก็แท่ชาติก่อนก็คงได้มีศีลมีธรรมติดตัวมาโยคงได้ทําบุญกุศลตามมา แต่ก็อย่างว่าในระยะนั้นมันมีาบาปมาตามสนองเอาก็เลยตกไปเป็นทาสของผู้อื่นไปสั่วระยะหนึ่งเรนี้พอบุญกุศลที่ทำมาแต่ก่อนนั้นนะมันจะมาอำนวยผลให้แล้วมันจึงได้บันดาลให้ได้ทำบุญถวายทานแด่ธรรมสารีบุตรซึ่งเป็นอัคษาวกเบื้องขวาของพระเจ้าแล้วเป็นพระอาราหันต์ผู้สิ้นอาสวะแล้วโดยกับการทั้งปวง การให้ทานแก่ท่านผู้ประเสริฐเช่นนั้นนะมันถึงมีผลมากทานน้อยก็ได้ผลมากเพราะว่าท่านพระสารีบุตรก็เป็นอัคษาวกเบื้องขวาได้สร้างบาร,รมีมาตั้งสองอสงไขยนุ่นกว่าจะได้เป็นอาคษา,าวกก็ดีได้ชื่อว่าท่านมีคุณวิเศษอยู่ในใจอย่างมากมาย นามิซ้ำท่านยังออกจากนิโรธสมาบัติมาใหม่ๆพระอารหันต์ท่านองค์ใดเข้านิโรธแล้วออกจากนิโรธสมาบัติมาใหม่ๆนี้ใครได้ทำบุญถวายทานแล้วมีหวังได้รับผลบุญในในวันนั้นเองเนี่ยไม่ไม่ต้องไปถึงชาติหน้าเลยะนั่นนี่ <c oughs> ถ้าได้ให้ทานแก่พระสงฆ์ธรรมดา ซึ่งถ้าไม่ได้ออกจากนิโรธสมาบัติอะไรเลยแม้จะเป็นพระอาหารหันต์ก็ตามก็ยังให้ผลในปัจจุบันนี้ไม่ได้ก่อนเ,ออเป็นอย่างนั้น <c oughs> เพราะฉะนั้นนี่ยการทำบุญกุศลนี่มันจึงมีผลยิ่ยงย่อนกลัวกันเ,เหมือนอย่างคนทำนาอ้าวนาที่ดินไม่ดี น้ำก็ไม่อุดมอย่างนี้นะกับนาที่ดินดีน้ำก็อุดมเมือเมื่อชาวนาเขาทำนาลงไปแล้วลงไปสังเกตดูสินี่ข้าวนาดำที่ดินไม่ดีน้ำก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยสูบซิดนาที่ดินดีน้ำชุ่มน้ำไม่ขาดแคลนเจ้าของรักษาถอนหญ้าอะไรออกข้าวงามเขียวชะอุ่ม ผลิดอกออกรวงได้เต็มเม็ดเต็มด้วยอันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเนี่ยการทำบุญให้ทานเมื่อท่านผู้ใดได้ให้ทานแก่ท่านผู้วิเศษดังกล่าวมานั้น,นมันก็มีผลมากอย่างนั้นเนี่ยก็ให้ทานแก่บุคคลผู้หนาไปด้วยกิเลส พูนาไปด้วยกิเลสตัณหาอย่างนี้มันก็มีผลน้อยเหมือนอย่างไปทำนาทำสวนใส่ที่ดินที่แห้งแล้งไม่มีรถไม่มีชาติน้ำก็ไม่อุดม,มก็ยอ่อยก็ยอมได้ผลน้อยสันใดการทำบุญแก่คนทุศิลคนไม่มีศิลปม,มีทำบันดีงามอย่างนี้มันก็ได้ดอกบุญนะแต่ว่าได้ได้น้อยมันก็ฉันนั้นแหละ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสไว้ว่าบรรดานาทั้งหลายย่อมมีญาติเป็นโทษโมัตนี้มีราคะโทสะโมหะเป็นโทษเพราะฉะนั้นทานที่ได้ให้แก่ท่านผู้สิ้นราคะโทสะโมหะโมหะแล้วจึงชื่อว่ามีผลมากดังนี้อันนี้พระองค์เจ้ายก ข้ออุปมาอุปมาเปรียบเทียบก็น่าฟังอยู่เหมือนกันนะนั่นแหละนาทั้งหลายนี่มีหญ้าเป็นโทษนาทั้งหลายนี่ก็เปรียบเหมือนอย่างปฏิคาหกผู้รับทานของทายกทายกิายกานั้นเองเนี่ยในวันนี้ทายกทายิกาได้ให้ทานแก na